เฮ้ยเนื้อใหม่ๆพี่น้องเนื้อใหม่ๆ
โอ้เพิ่มมัน
คุณสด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  อันนี้ก้อยบ่ลุง
แม่น
บ่ใส่นี่บ่
ใส่อยู่
บ่ใส่สีบ่ใส่อยู่
อี
มาพี่น้องคุณ
แป้งได้พุ่นเตรียมมาไว้ซองกระป๋อง
การในการ
รู้
โอ้
เอาไว้ไป
มาพี่น้องมาน้อง
คัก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 
จุจุจุมื้อนี้จุเต็มถาดเลยพุ่น
เออ
พุ่นเอาปันไดพุ่น
มาฐาน
ลูกค้างก็มีพุ่นเอา
ต้มแล้วเพื่อเราไปต้มแล้ว
ล่ะ
ต้ม
อันนี้อันนี้ลุงเราสิก้อยเด้อเนี่ยก้อยก้อยครับก้อยนี่
เอาไป
นี่สิก้อยครับ นี่จุไอ้เบิ้งก้อนเหนียวนี่ นี่เดี๋ยวอยู่ตับนี่ พวกมันไก่เนาะ นี่เอาอืม นี่ครับพี่น้อง อืม อืม ไอ้กำ
ใส่เบอร์
อืม
โอ้ ไว้ละ
อ้าวดับแล้ว
อืม ดับกระช่างมันน้องไหนมานี่มานี่มานั่งนี่ออกกล้องเร็ว
น้องฟังเร็ว
มา
มาทางนี้ลูก
มานี่มาทางนี้ อืม
มานั่งนี้ ทางนี้มาตรงนี้มันจะออกกล้อง
อืม
อืม
อันนี้คันแท้หน้าครับ
มานั่งลงเนี่ย
จะพูดได้เพื่อนคันแท้หน้า
อืม
นี่โอ้พออยู่ได้หรอในการในการในการ อืม เอาบอก
ใส่แน่
นะ
โอ้ โอ้ปวดปวดโอ้ขี่คอเลยบัดนี้
อืม
ลูกอะคักบ่บัดนี้
อืมเอาสิละ
อืม
โอ้ตีน
ไม่ว่า
พี่น้อง อืมสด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 
อาตำรวจมา บาตำรวจ
อืม ครับ
ตุ๊ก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 
ตุ้มสามสิบกีบ
อืมไป
อืม
เอ้ยจะตกแล้ว จะตกแล้วจะตกแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
แล้วตับ เนี่ยตับจักหน่อย เดี๋ยวเครื่องบ่
โอ้ยทางนี้ก่อนตัว
หนูไปเล่นต่อ
น้องปูบ่ อืม เอา อืม
เป็นไร
หวานหวาน
อันตัวเลย
หวาน
หวานเนาะ
หวานจั่วเลยมึงบ่
อืม เอาเลย
อืม
ยำเลยเนี่ย
ก็เราค่อยไป
กินทั้งสี่แหละแซ่บ อืมจะเข้ากัน
นาโนนาโนมาบ่
กลับน้ำอยู่น้ำมากๆ
อยากไปเล่น
ไปทางบ่มาคนละติ
อาจารย์ เอาอะไรอาจารย์ คือยำโดนแท้โอ้โห
บ่โดนจะได้ซาลี
ยาว เดี๋ยววอม
ซาลีเลียอยู่
ใครใครนี่
โอ้โหเออให้มึงเออ
เอาลง
เดี๋ยวไปสามขาเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืมมามา
พี่น้องพี่น้อง
ไปกัน
อืมพี่น้องพี่น้องเอิ้นพี่น้องนะตรงนี้
อืม
พี่น้องพี่น้องมาเด้อเด้อมากินข้าวเด้อ
พี่น้อง มาเด้อกินข้าว เออ
อืม ของได้นี่แดงใจวายอยู่ติ
เป็นถุง อันนี้
ก็โต
อุจจาระ เออเอา
เหี้ยเหี้ยมันเลย
โอ้ยหนักเว้ย
นะ
ลุกลุกแม่ลุกลุก
นี่กินกินกับข้าวครับนี่กินกับข้าว
สุดยอด สุดยอดสุดยอดเอาไหนลูกที่ไหนโอ้ย
ก้อยลาบก้อยลาบ
โนต่อ
ร้อนไปนักกันนะ เจ็บขาแล้วแบบนี้นั่งครับโอ้
ต้มอยู่บ่
ต้มกำลังต้ม
ต้มอยู่ครับต้มอยู่ครับ
ต้มก็มีด้วยพี่น้องจะทานสดต้ม
อืม มาทานมาทานไปกัน เอาเลือดใส่ไหม
อืม ไม่ยินหรอก เนี่ย
ต้มต้องต้องกินมื้ออื่นเลย กินก้อยมื้อนี้แล้วมื้ออื่นเอามาสดต้มเลย
เอา บ่เอาแบบนั้นบ่
อืม
มันบ่เปื่อยเนาะ
เปื่อยๆ
พอดีเลยฝนมาพอดี
โอ้ย
อืม
พูดหนึ่งเลยพี่น้องเอาน้ำเขาเจ้าเขาเอิ้นหนึ่งพูด
อืม อืม
จะพูดได้ฟ้าเอิ้นว่าพูดนะ
พูด
ชุดหนึ่งเออพูดหนึ่ง
ป๊าป๊าหิวข้าวแล้ว
พูดก็เว้าหนึ่งนี่ล่ะ
เดี๋ยวหิวข้าวรอ
พูดกับเบ้าหนึ่ง
คุณตากำลังทำอยู่กับคุณยายกำลังทำอยู่
หิวข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวกิน
กินไหมเนี่ยกินไหมเนี่ย
ไม่เอากินไม่เป็น
พูดหนู
ซอยจุไหมเนี่ย
กินไม่เป็น
เนี่ยเนี่ยลูกอ้วนกินเห็นไหมเนี่ย
กินแต่เหล้าเป็น
นี่
โอ้
อย่าพูดอย่างนั้น
รายการ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นแนวพ่อหนู
ไม่ครับพอง
ไม่หนูไม่เคยมีพ่อมีแต่ป๊าบ้า
อืม อืมแต่ป๊าป๊ามันมีพ่อ
ไปไปไปนั่งลงไป เดี๋ยวค่อยกินได้
อืม
เดี๋ยวมันนัว
โอ้ย
ต้องมันเค็มๆหน่อย
อันนี้
สุดยอดสุดยอดเลย
ลาบครับลาบหมูก้อย
เอาลูกลูก
ไม่ให้กินเค็มเลย
กึ่งลาบกึ่งก้อยครับ
ลูกไปนั่งมันไปไปนั่งเก้าอี้ไป
เอาฝักหน่อยหนึ่งไงเด้อเพราะนี่มันติด
ลกเหล็กซอย
มันร้อนน่ะ
แขว หอมได้ทัน
มันซอย
เนี่ยลองดูพี่น้อง มาทำแม่มาทำแม่พี่พี่เนื้อสดๆ พุ่น
ฟังโทรศัพท์มา
พุ่น
อยากมากก็มา
หอมมีลาบ
เออไปชาร์จ
เด้อดิ
นะพี่
แม่ไปชาร์จไป
แม่แก่ก็มี
ไปชาร์จให้มันเต็มเร็วๆ
อืม บุกเข่งๆเลย
เครื่องชาร์จไม่มีนะ
อืม
เดี๋ยวเร็วฝนจะมาแล้วไฟดับมันจะไม่ได้ชาร์จเอาอ่ะ
แก่พ่อครับลูก
สุดยอดโอ้ยว่ายากลูกอ่ะ แล้วจะก้อยลูกกินด้วยมั้ยเนี่ย
เอา
โอ้ยใส่เสียง
หัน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 
ปานนั้นว่าสวดว่าสวด
เออ
เออ
ยามน่ะบดลูก
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเก็บมาเนี่ยเก็บมาเรื่องลูกเนี่ย
มาพี่น้อง แซ่บ
เดี๋ยว
ไปแดกเรียกเอา
ไปแดกแรกเอาเนี่ยว่ายาก ไปมาเอาไปเลี้ยงซอยนะ
ของมักครับของมัก อืม ขึ้นอยู่กับผู้มักเด้อของแซ่บ
แมนแล้ว
หมักชิว
อืมเอา
กูบ่มักห้าแก่แอมเลย
อืมลอย
เว้ยลองมือเสร็จแล้วเนาะ
แล้วเดียบแล้วเนี่ย
เออ
ลุงเอาอันหอมไปแล้ว
เอาไปอาจารย์
กินของกันครับบัดเนี่ย
ป้อนจานไหม
อืม ฮะ
จานเอาไป
ครับครับผม
โอ
ทำไมไม่ชวน้
แล้วแล้วครับพี่น้องแล้ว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 นี่ก็ต้มแซ่บต้มแซ่บซอยจุอันนี้ลาบ
ทำไมไม่ชวนมาล่ะ
นี่ผักมาเด้อพี่น้องกินข้าวครับบัดนี้ มามามา อืม
อยากไปเล่นกับพี่ยูเนก
ตัวละอ่อน ยากขนาด
<laughs> อยากกันนะ
เอ้ยยังไงก็อาบน้ำมาแล้วพุ่น
อยากไปเล่นกับพี่ยูเนกเลย
เอาก็มาได้เก็บขี้อย่างเนี่ย ไปบ้านลุงเลยพี่น้อง
แล้วถึงมามาบอก
อยู่บ้านลุง ฮะเป็นล่างรถให้ผมอยู่
แล้วถึง
ไอศครีมอ่ะ
ล่างแล้วพุ่นแล้วบ่บนบ่ห่วง
ตั้งรถอยู่
ไอศครีม
นี่ครับ
เออไอศครีมไอศครีม
อาจารย์
ไอศครีม
โมเมนต์ไอศครีมมันนะซาลาเปา
มันแม่นอาจารย์คิม ไม่เอา
ซาลาเปานั่นน่ะไม่ใช่ไอศครีม
ไม่เอา
อืม
ว่าจะขออนุญาตนะ
มันยังนี่
ไป
เราเรายกรถ
ช่วยร้านได้จังหน่อยเนี่ย
แค่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
อืม
อีหยัง
ฉันนี่สาร
เจ๊ เมาน้ำคนบาปมึงเอาบ่ได้ดิ
โอ้ยโอ้ยผมผมเป็นคนบาป
นี่น้อง
ว่านางหาเพิ่นเตียนสติกเกอร์เป็นชั่วโมงหมดอ่ะ
บ่มักปานใดวันละ
ก็ไหนมาตัวกันเนาะ
วันละคือ
ไปสวยบ่อร่อยขนาดแล้ว
ได้ยางหลาย
โอ้โหบ่ย่างไปเก็บแล้วนะ
อืม เฮ้ยเงินเก่าใส่ให้ได้เบิดจีเนาะเงินใหม่ดีมากเลย
ยืมใส่นี่
อายเด้เนาะ
อย่าลืมใส่หนีนะเตีย
ป้าหนูอยากเล่นกับพี่ยูเนียร์อ่ะป้า
อืม อ่ะ
เออ
ป้าหนูอยากเล่นกับพี่ยูเนียร์
เอา เฮ้ยนี่ก็จักมาหยังบ่เฮ้ย
เอาเราไปซื้ออะไรนะ ไปซื้ออะไร
มาพี่น้องกินแล้วบาดนี่
หนู
สดต้มก่อนดอกบัว
เอาไหนลูกที่ไหน
ต้มต้มต้มแซ่บ
กูที่ไหนนั่นเลือดยศเซ
มีหมองแปลบุญบ่ทุกมื้อนี่กินอาหาร
อื้อหือ กินดิบได้หรอกินสุกเนี่ย
บุญเขายุดนี่จ้ะ
ผมอยากเล่นกับพี่
อืม
ตั้งไป
ยูนิคอ่ะ
นี่จาม
แกงเรือเดินมีน้ำงัดอยู่กับแกงเรือ
นี่พักยังพักเมกบ่
คือบ่มีอีหลีบ่
ป้าหนูอยากเล่นกับพี่ยูนิคอ่ะ
คือไล่ไปนั่นบ่
อืมอืมอืม
อืม ครับจับ ถ่ายน้องไหนด้วยยิ้ม
อืมอยากเล่นกับพี่ยูนิคมากกว่า
อืม เดินไปเลย เดินไปดิ
บอกไปโพดนะมันนิดเลย
ป้าหนูอยากเล่นกับพี่ยูนิคอ่ะ
อืม
ไปเล่นเลย
นู่นนี่กระบี่เขาบีออก
อืม
ยามมันเนี่ยมันก็ไปอัน
มามา
เออ
ออกกำลังกาย
เขาจิ้มหาแล้ว
อ๋อ นี่ลาบสุกลาบสุก ลาบสุกให้เด็กน้อยครับอืม
เนี่ย น้อย
เด็กหน่อย
น้อยดีกว่าน้อยดีกว่า
น้อยนี่
เออน้อยนี่แหละ
กับน้อยนั่น อ่ะลาบสุกหน่อยว่าถ้าเฮากินดิบบ่แม่นนี่ผมมีสุกมีอยู่
เอาบักเอเลบ่อยู่บ่คือบ่เอิ้นมันมานำ
มามา
อืม
เราก็จะกินแล้วพวกรู้อัน
เดี๋ยวแม่ง
เออ
บักนิน
บักทานินนินบักนิน
เออเห็น
เอากิน
ที่กีบของไผ่แมน
ขีดของปูกี้ ของปูกี้แล้วก็ของอันนี้แล้วก็ของผู้ใดเนาะคอยบอกมันว่าเอาอยู่แม่มอยู่มาดอกย่างที่หลอกมันว่า
ยกลงอย่าง
ของผู้ใดว่าอยู่นี่สามสวน
เอาบอก ห่วยที่จะควางตัวนี้
บัวพัน
นั่นเอา
เอาช้อนแม่งเลยโทรหาผู้จัก
พูดไปบอก
ไปแล้วไม่กินต่อ
เอาแล้วอันปติด
อันนี้เขาอีดัก บ่ได้เฮ็ดหลายดอกมันว่า
จักเรามัน เราใส่เบอร์อะไรผมผมรู้
สวนละสองสามร้อยก็เอาไป
เบอร์เก้าทั่วไปก็ยังเสร็จแล้ว
ของตัวเองอะไรเป็นไรมันห้าร้อยมึงบ่
โอ้หลายอยู่ดิ
เท่าไหร่เติบ
เออ
สวน
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ร้อยเจ็ดร้อยพุ่นเนาะ
หลายเติบหลายเติบ
ตอนน้ำกล้องเลย
บ่
เอาเอิ้นน้ำกล้องว่าจังได๋มาเด้อก้อยควายว่าซั่นบ่
อืมครับ ก้อยเนื้อ
อ่ะ ก้อยควาย
ก้อยก้อยกล้วยแห้งดีแล้วหากินยาก
ก้อยควายตัวมันตัวใหญ่เนาะ
อืม
ว่าปิดไว้แล้วเริ่มสิลืม
ก้อยงัวมันตัวน้อยว่าซั่นละเว้ย
เมื่อหันก็เที่ยวไปเบิ่งอยู่บัดนี้เศร้าเที่ยวเลย
ไปก่อนไปก่อน
สัมผัสข้างหลัง
ไป
เอามือไปสัมผัสหน้าจอข้างหลัง
เฝ้าไปทำงาน
ข้างหลัง สัมผัสเออพอแค่นั้นแหละเห็นไหม
งานใหญ่
เออน้องไนท์ทำเป็นด้วย
อืม
เอาน้องไนท์ออกยูทูบ
เอาบ้านหลังนั้นเด้ใกล้เดือนเฮ้ยไอ้ทิศนี่นะ
เลย
ความสะอาดบ่
เออ ได้เงินเดือนไหมเขาก็ไม่ได้เงินเดือน
ก็เจ้าเดือนเท่าไหร่
เหมือนจักบ่ได้ถามเพิ่นคือบ่ถามกันยาย
เอ้ยบ่รู้ว่าใส่เห็ดหยังเนาะ
ผู้ใด
ไอ้ไง
ไงไปเฮ็ดอยู่ประจำ
เป็นแม่บ้าน
ความสะอาดบ้าน
เป็นจังไดอันบ้านโล่งบุญยิงพานอยู่บ่
ไปละ
อันนี้ครับ
เนื้อบ้านเนื้อบ้าน
ไปจุ่มให้บ้าน
โอ้เราเฮ็ดงานขายจริงๆสุดยอดเลย
อืม
ตึงเฮ็ดกับข้าวให้ครูกินพร้อม
อืม
โอ้ทุกอย่างเลย
ปกติ ปกติย่ายนั่นเห็นบ่
บ่ครับ
ไปไกลบ่
อืม
ตะกี้เออกันตะกี้กับยายไก่แต่ว่ายายไก่เราบ่ค่อยอันนั้น
หมาใครอะป๊า
ไม่รู้
สุดยอดสุดยอดเยอะ